สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ด่วนๆ เน้นๆ เลข 3 ตัวรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นะคะ ห้ามปิดหูห้ามกระพริบตาเด็ดขาดนะคะ จะได้มีโชคลาภก้อนใหญ่ สำหรับความฝันปู่ฤาษีนะคะ มี FC ที่เคยแปลความฝันปู่ฤาษีแม่นๆ นะคะ แปลได้ 3 ตัวนะคะท่านผู้ชม เลขรัฐบาลไทย 3 ตัวเน้นๆ นะคะ ความฝันปู่ฤาษีท่านผู้ชมจำได้ไหมคะ FC ที่เคยแปลถูกมาตลอดนะคะ แปลได้ 415 นะคะ ความฝันปู่ฤาษีนะคะ แปลได้ 415 นะคะ ที่ปู่ฤาษีท่านฝันนะคะ ฝันว่าเอามือข้างหนึ่งจับหนอนออกจากหัวสิวที่แก้มนะคะ ปู่ฤาษีเอามือข้างหนึ่งจับหนอนออกจากหัวสิวที่แก้มนะคะ FC แปลนะคะ แบ่งปันตัวเลขโชคลาภนะคะ หัวสิวที่แก้มแปลเป็น 4 นะคะ ตัวหนอนแปลเป็นเลข 1 นะคะ มือเป็นเลข 5 นะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ แต่ว่า FC หลายท่านบอกว่าแปลให้หน่อยนะคะ ทีนี้มี FC ที่เคยแปลความฝันปู่ฤาษีแม่นๆ แปลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ FC ขอมาจัดไปนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ดูฟังอย่างมีสตินะคะ คิดให้ดีค่อยพิจารณานะคะ ไม่เบียดเบียนตนเองนะคะ ลองดูตามกำลังเล็กๆ น้อยๆ ก็ยังดีนะคะ จับลอตเตอรี่ไว้หนึ่งใบก็ยังดีนะคะ เผื่อจะถูกรางวัลที่ 1 เฮงๆ รวยๆ ปังๆ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นะคะ